สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งการผสมเกสรสละหมากสละพี่น้อง
มันออก
นะครับ ออกดอกแล้วครับ ปลูกมาได้3 ปีแล้วครับ พี่น้องนี่ครับ
แกะกาบมันออก
เกะกามออกแล้วผสมดอกครับนี่ครับ นี่นะครับนี่นะครับต้นของมันครับพี่น้อง ใส่ฝุ่นขี้งัวเลยพี่น้อง แต่ก็อย่าขาดน้ำครับมันมักน้ำครับมักฝุ่นครับพี่น้อง
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ก่อนที่ผสมกะ
แกะกาบมันออก
เกลี่ยกามออกซะก่อนครับพี่น้อง กาบห่อมันนะครับ
บ่เข้าได้แน่หนีบก็ได้
ก็เขาสั่น
ได้อยู่
นี่นะครับดอกมัน
ถ้าตัวผู้ถ้าตัวแม่จะเป็นดอกสีนี่
นี่นะครับนี่คือตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับนะครับ ดอกมัน
โอ้ยแนวหนีบก็บ่ได้
สละ
สละอินโด
อินโดล่ะครับเนี่ยครับหมากงี้ครับ นี่แหละครับที่ว่าขายโลละ100ครับ
เริ่มเป็นปีแรก
ปีแรกเด้อพี่น้อง นะครับปลูกมาได้3 ปีแล้ว หนีบใบออกแล้วก็ ผสมเกสรครับมันจังสิติดครับ
ย่านกลางย่านน้ำได้เดี๋ยวนี้นะ
หนีบน้ำออกซะก่อน หนีบน้ำออกน้ำ น้ำมันจะแห้งเมื่อหนีบน้ำออก เอากรรไกรหนีบออกพี่น้อง
เอาโอเคละ
นี่นะครับ นี่นะครับผสมเกสรตัวผู้ครับ
อัน ตามธรรมดาใส่พู่กันพี่น้องมันฉุกเฉิน
ครับ
นี่เกสรตัวมีเกสรตัวผู้พี่น้อง
ของตัวผู้ครับเกสรตัวผู้ครับนี่ครับเอามาโรยใส่พี่น้อง นี่ครับ
ใส่แค่นี้ก็ติดแล้วพี่น้อง
นี่ครับผสมแค่นี้แหละครับพี่น้อง
ฉุกเฉิน เดี๋ยวสิซื้ออันพู่กันมาไว้อยู่ดอก
ต้องทาเบิ้งหมากก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆ
ครับ อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นั่นแหละพี่น้อง มันจะออกมาให้เห็นเลยครับ
อัตคัดเด้เนื้อสมก็ได้ ฉุกเฉินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาพอละ
นี่นะครับ
โอเค
การผสมมันครับพี่น้อง
อีกอาทิตย์หนึ่งจะมาเบิ่งหมากมัน
มันติดจังเบิ่งเนาะครับเนาะ
ไป